ครับตอนนี้อยู่กับหลวงพี่โตนะครับ วัดบึงนาราง ซึ่ง หลวงพี่นั้น ใฝ่ศึกษาในเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็รากฐานของเมืองพิจิตร เห็นว่าในเรื่องของภาษาของพิจิตรเนี่ย หลวงพี่โตครับกราบนมัสการสอบถามท่านว่าที่ไปที่มาเป็นยังไงมีศัพท์มีหลายคำที่มีความเป็นเอกลักษณ์
ก็
ของของพิจิตรครับ
ก็มีมีมีคำที่เป็นเอกลักษณ์เป็นคำที่จริงอาจจะเป็นคำพูดทั่วไปในเมืองพิจิตรแต่ว่าปัจจุบันก็ได้ยินน้อยลงในหลายๆคำเช่น ผ้าห่ม ถ้าผ้าห่มหนาๆก็เรียกอีจวบบ้างอีตวบบ้าง ผ้าห่มบางก็เรียกผ้าผวยตามวัฒนธรรมทั่วไปของชาวไทย แต่ว่าในลักษณะของคำว่าพิจิตรปู่ตายายตายายก็พ่อแก่แม่แก่ทวดบางบางแห่งก็ใช้คำว่าง่อมเป็นภาษาวัฒนธรรมท้องที่ท้องถิ่น มากมายหลายคำที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ที่ มันไม่เหมือนกับคนอื่นอย่างเช่น การออกเสียงออกสำเนียงอย่างบางแห่งอาจจะใช้คำว่า อย่างคำว่ามากมายเนี่ยอึตะปือ บางแห่งบางแห่งก็อึตะปือ มันก็แล้วแต่ที่ท้องถิ่นแต่ถ้าอย่างแถวเคยนั่งคุยกันกับหลวงพ่อวัดทนงวัดไทยน้ำเนี่ย ก็จะใกล้เคียงกันเพราะว่าบึงนารางทนงไทยน้ำเนี่ยมีลักษณะใกล้เคียงกันในกลุ่มตัวภาษาซึ่งจริงๆคนพวกเนี้ยหลวงพ่อทนงบอกเออเราเคยพวกเราเนี่ยเป็นคนที่อพยพจาก พื้นที่ ซึ่งตรงนั้นมีนครชัยบวรแล้วนครมันแตกไหมหลวงพ่อเคยพูดแบบนี้แต่ว่าอันนี้ไม่มีไม่มีข้อหลักฐานในการยืนยันแต่รู้ว่าพวกเราอยู่ตรงนี้มาอย่างนาน ยาวนานเพราะชุมชนของพวกเราเป็นชุมชนเก่าแก่ ดังนั้นการใช้ภาษาท้องที่ท้องถิ่น ในหลายๆคำก็อาจจะต่างออกไปอย่างต้นไม้ใกล้จะตายก็ใช้คำว่ากระเส่า คนเอาเป็นไงอาการกระเส่าแล้วก็จะเข้าใจกันในคำของพิจิตร แล้วก็มันมีอีกมากมายหลายคำที่ มันหายไปตามกาลเวลารองเท้าใช้คำว่าเกือกไม้กวาดใช้คำว่ากำปัดตรงใช้คำว่ากง โดยประมาณ นะงอใช้คำว่าเงิงซึ่งคำว่างอเนี่ยถ้าคนไปก็คืองอขึ้นงอลงก็เป็นงอแต่ถ้าเราพิจิตรเงอเอ่อลมมันตีขึ้นโอ้หลังคาเงิงเลยอะไรประมาณนี้ก็โดยประมาณเป็นคำภาษาที่เราใช้กันมาแต่ปู่ย่าตายาย ก็มีหลายๆคำต่างหูใช้คำว่าด็อก โดยประมาณโอ่งใช้คำว่าตุ่มไหใช้คำว่าจู นี่นี่ก็คือภาษาที่ กินกับเวลาของพวกเราแล้วมันก็จางหายไปตามกาลเวลา ที่เมืองพิจิตรเข้าสู่ยุคเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปตามภาษา ในสังคมยุคใหม่นำเข้ามา แต่ว่าเรามีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์มีตัวตนภาษาเหล่านี้ก็กลายเป็นตัวตนของพวกเราชาวพิจิตรจริงๆซึ่งถึงแม้ว่าเราไม่มีการรวบรวมอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็อยู่ใน สายเลือดอย่างกินจนเบื่อแล้วก็บอกว่าโอ้กินจนเทือแล้ว ประมาณนี้นี่ก็คือเป็นคำพูดของเรา โดยทั่วไป ซึ่งอาจจะพูดเล่นบ้างอย่างพูดเล่นโดยเอาเป็นเรื่องเป็นราวก็บอกว่าอู้ยอย่ามาอุปริอุปลอย นี่ก็คือคำใช้คำใน ภาษาถิ่นที่เราพูดมาโดยตลอด ก็หลายๆอย่างที่ เป็นตัวเราเองเป็นอย่างเราเอง อย่างที่อื่นอาจจะเรียก กระแป๋งกระถางเราใช้คำว่ากระแตง นะคำมันมันก็คือมันเพี้ยนนิดหน่อยแต่ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเราโดยประมาณ บางอย่างในพิจิตรเนี่ย ขนมซาลาเปาคนบึงคนพิจิตรโดยทั่วไปเรียกอีตุยลูกตุย
อ่าใช่
อืม
ผมไปนครสวรรค์บอกโยมลูกตุยสามสิบโยมบอกไม่รู้จัก ไม่มีลูกตุย บอกไอ้ซาลาเปาอะไร
แล้วอีโปงอะไรเนี่ยครับขนมข้าวโปงอย่างเงี้ย
ข้าวโป่งก็เหมือนกับ
มี
ไอ้อันนั้นออกมา
อ่าอ่าข้าวเหนียวมาทำ
เป็นของบ้านเราใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นขนมข้าวโป่ง
ของของท้องถิ่นพิจิตรที่อื่นไม่มี
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เขามีแต่เขาเรียกอย่างอื่นหรือเปล่าเราไม่รู้ดิตรงเนี้ย
อืม
มีแต่ที่นี่ข้าวโปงอ่ะไม่ค่อยเข้า
อย่างกับไปไหนเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าไปไหนอะไรเงี้ยคนผ่านไปเอ้าแกไปไหนมาเล่าทำไมต้องไปไหนมาเล่า
อืม
กินข้าวมายังเนี่ยต้องถาม โดยประมาณเราก็คือเราพูดเราพูดโดยที่ว่าเราไม่รู้ว่าไอ้คำที่เราพูดเนี่ยมันไม่เหมือนภาษาปัจจุบัน
อืม
กล้วยทอดเรียกกล้วยแขก
ใช่
ดูแล้วเป็นพื้นเพเป็นคนโบราณภาษาโบราณจริงๆของพิจิตร
ภาษาโบราณจริงๆ
อ้อมก็เรียกโป้ง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม น่าจะเป็นคนพื้นเมืองไทยเดิมจริงๆนะครับคนพิจิตร
ใช่ คือจริงๆภาษาพวกนี้ใกล้เคียงกับภาษาสุโขทัย
ใช่
ครับ
มาก
ครับ
ลูกหมาเราเรียกอะไร ลูกเต๋ คนพิจิตรเรียกลูกเต๋คนที่อื่นเขาเรียกหมาโมโมโมคนพิจิตรเตะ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 
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้เราก็เรียกลูกหมาตามเขาไปจะหมดแล้ว
ครับ
ทั้งๆที่เดิมเราเรียกลูกเต๋บ้างถ้าคนรุ่นเก่าๆลูกโจบ้างโจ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 อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็กลายเป็นลูกโจเป็นลูกเต๋ เป็นการที่เราใช้โดยที่เราไม่รู้ตัว ประมาณนั้นอย่างเงี้ยยกหม้อ คนบ้านเราสมัยก่อนมึงปงหม้อด้วยนะปงกระทะลงด้วยเดี๋ยวนี้ไม่พูด
ใช่
เพราะอะไรก็ใช้คำว่ายกตามเขา
อ่าปงจริงๆครับปงปง
อ่า ปงไหมปง แล้วถามว่าหลายๆคำพูดคำว่าถ้างอเนี่ยคืองอลงหลังคาเงิงคือขึ้นแต่ถามว่าคนพิจิตรปัจจุบันก็พูดงอตามเขาหมดด้วยเหตุผลว่ามันเป็นภาษาที่ภาคกลางเขาใช้ขึ้นมาภาษาตัวหนังสือเขียนใช้ขึ้นมาแต่เราไม่เคยใส่ใจกับคำพื้นเมืองเดิมเราที่มันกำลังจะสูญหาย
อ่า
แจ้ง
ใช่อ่า
อ่าสว่างใช้คำว่าแจ้งอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยได้ยินคำว่าพระหัสดง คนเฒ่าคนแก่โอ้พระหัสดงมาแต่เดี๋ยวนี้เราก็พูดพระธุดงค์ตามภาษาเขียน โบราณเราเรียกกติ คนปัจจุบันก็เรียกกุฏิ เรียกพระมาก่อนใช้คำว่าคุณคุณในที่นี้คือยกให้สูง ปัจจุบันพูดไหมไม่พูดพระนิมนต์หลวงพี่ คำว่าคุณก็เลยหายไปจาก พื้นที่ของเรา เราต้องบอกว่าพิจิตรมีภาษามีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์มีความเป็นตัวของตัวเรา แม้ว่ามันจะใกล้เคียงกับสุโขทัยแต่มันไม่ได้เหมือนสุโขทัย ไม่เหมือนมันเป็นพิจิตร แต่ถามว่าพิจิตรเก็บมันไหมไว้ไว้ไหมไม่เก็บ ด้วยเหตุผลว่าเราไม่ได้เขียนไม่ได้บันทึกไม่ได้จดไม่ได้จานเอาไว้สุโขทัยอ่ะเขาเก็บ เขาเหน่อแบบสุโขทัยเราเหน่อแต่เราเหน่อนิดนิด อย่างสุโขทัยบอกสี่ร้อยเราก็สี่เหมือนกันแต่เราเรานับอ่ะหนึ่งสองสามไม่ไม่สามนะหนึ่งสองซ้ำซ้ำมาจากไหนอ่ะ
ใช่
ทำไมจะไม่ใช่สาม แล้วก็สีเมื่อก่อนเนี่ยสีเอาเงินมาสี่ร้อย
ซื้อเลย
อ่าแล้วอย่างคำว่ามากมายสมัยก่อนเราก็อุ้ยมีอุตปืดเคยได้ยินไหม
เคย
อ่าแล้วมันหายไปไหน
หายไปเยอะเลยเนาะ
หายไปเยอะ
เนี่ยคำภาษาจิต
ก็อย่างที่หลวงพ่อบอกอีจวบ
อ่า
มันก็คือผ้าห่ม
มันไม่เรียกผ้าห่ม
อ่า
ผ้าห่มหนาหนาวเวลาหน้าหนาวต้องมีจวบคนแก่ถ้าหน้าร้อนผ้าผวยเคยได้ยินไหม
อ่า อ่
ค่ะ
ผ้าเผยผ้าผวยเราเรียกไหมไม่เรียก
า
ภาคกลางไม่ป่วย
อ่าแต่ก็ถามว่าไม่มีใครพูดทั้งภาคกลางแล้วก็เรา
ราชบุรีก็เรียกว่าป่วยนะ
ผ้าผ้าขนหนูเรียกอะไรนะ
ผ้าขนหนูผ้าอีกุยผ้าเช็ดกุย
จิกุยอ่าเขาเรียกจิกุย
ก็เนี่ยมีคำที่ต่างออกไปต่างหูเรียกอะไร ด็อก
ด็อกอ่า
เคยได้ยินไหม
เออด็อกด็อก
อ่าด็อกแล้วทำไมเราไม่เรียกไม่เรียกต่างหู รองเท้าส้นสูง เคยได้ยินไหม คนพิจิตรเรียกอะไร รองเท้าเกียะ
ใส่เกียะ
อ่าใส่เกียะ ทั้งทั้งที่คำว่าเกียะในคำนี้จริงๆมันมีรองเท้าเกียะต่างหากอยู่แล้วแต่เราก็เห็นเขานุ่งใส่อย่างนั้นเราก็มาเรียกตาม และอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะพูดกันลิปสติกเราเรียกว่า
รุด
ลุดที่อื่นพูดอย่างเราไหมไม่ได้พูดอย่างเรา
ไม่พูด
มีมีบ้าง
ก็มีแต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างพิจิตรพิจิตรเนี่ย เป็นตัวเองเป็นอัตลักษณ์เป็นรูปแบบ ที่ไม่เหมือนใครแต่เราไม่พูดด้วยความเปลี่ยนแปลง เราไม่ใช่เหนือ เราไม่ใช่ลาว เราไม่ใช่ไทยจะว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่เพราะว่าผมเชื่อว่าคนพิจิตรเนี่ยคือคนพื้นเมืองเดิมที่ไม่ได้ถูกย้าย แล้วก็กลายมาเป็นคนในพื้นเพปัจจุบัน ยกเว้นคนที่อพยพมาอยู่ในพิจิตรภายหลังก็คืออย่างไทยทรงดำลาวอีสาน อะไรเงี้ยแต่คนพิจิตรพื้นเดิมก็คือจะอยู่ตามเลาะลำน้ำยม นั่นคือคนพิจิตรเดิมคนเลาะน้ำน้ำยมเลาะแม่น้ำพิจิตร
ครับ
นะเราก็ เราก็จะสงสัยกันว่าเอ้ยทำไมเราเรียกแม่น้ำพิจิตรแม่น้ำพิจิตรมีความประหลาดที่สุด ไหลตั้งแต่ต้นเมืองแล้วก็ไปสุดที่ท้ายเมือง
เนี่ยผมผมยังงงนะหลวงพ่ออย่างกับไอ้ปลาเอ่อปลาเนื้ออ่อนเนี่ย
ไม่ไหลออกนอกจังหวัด
จริงๆแล้วบ้านเราเรียกปลาเชอโปนอะไรใช่ไหม
อ่าใช่เคยได้ยินเหมือนกัน
ใช่
แต่ว่าก็ไม่ได้เขียนไว้อย่างชัดเจนเราเราเรา
เออ
อย่างบางคำมันมันหายไปจากเราเลย
อืม
ผมถึงบอกว่าส้มซ่า คนที่อื่นเรียกส้มซ่าแต่อย่างชาวบึงนารางท้ายน้ำทนงเรียกส้มมะขุน
อืม
บางคนถามบอกเอ้ามันมันมันแปลว่าอะไรบอกไม่รู้ปู่ย่าตายายเรียกมาอย่างนั้นคือผมบอกว่าบางคนถามบอกอาจารย์ทำไมเรียกไม่เหมือนเขาบอกปู่ย่าตายายเรียกอย่างนี้คำอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้
อืมน่านั่งรัก
เราไม่ได้ใส่ใจคำว่าผมบอกว่าอย่าไปมองคำว่าพิจิตร พิจิตรเนี่ยคือหลายเชื้อชาติหลายวัฒนธรรมแต่เราต้องบอกว่าเราสนใจไอ้ชาติพันธุ์ที่อยู่ในพิจิตรมาแต่เดิม จริงๆคนพิจิตร มันอยู่ในทั่วเมืองพิจิตรแหละบ้านดอนบ้านลุ่มบ้านแม่น้ำมันก็ใช้ชีวิตของมันที่ต่างกันออกไป อย่างเพลงบวชนาคที่อื่นไม่มีนะมีแถวโรงช้างอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มีของเขาวัฒนธรรมมันไม่เหมือนกันโดยที่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันใกล้เคียงกันในความเป็นพิจิตรของมันเอง
เพลงบวชนาคเนี่ย มันมันเป็นยังไงฮะเพลงบวช
มันก็มีทำนองของมันต้องมี
อ๋อเหรอ
แล้วโรงช้างกับนครชุมเมืองเก่าเนี่ยอยู่ติดกันแต่เพลงบวชนาคร้องไม่เหมือนกัน แถวคลองคาเชนก็ร้องอีกทำนองหนึ่งเป็นเพลงบวชนาคสมัยก่อนเนี่ยบวชนาคเขาไม่มีไวยพจน์มาร้องแบบนี้เขาก็จะมีบวชเถิดนะ
อืม ครับ
อะไรเนี่ยเขาก็จะสอนนาคไปด้วยในตัว
อืม
นั่นคือการเป็นตัวเราเอง ผมพยายามเก็บเก็บความเป็นพิจิตรตรงนี้ไว้ให้มากที่สุด อย่างกับเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนปู่ย่าตายายเราจะมีแป้นพิมพ์ หลอมน้ำตาลเคยเห็นไหมเวลาไปสลักกระพัดไปแล้วก็จะเอาตุ๊กตาที่เป็นน้ำตาลก้อนเนี่ยไปถวายพระ
ครับ
บางคนที่แรกผมนะไม่ไม่เข้าใจความหมายผมก็ถามผู้รู้ นะอาจารย์มหาจิรเมธท่านก็บอกว่าพี่เขาเอาไว้สำหรับถวายพระเพื่อเอาไว้ต้มน้ำตาลสมัยก่อน เนี่ยเห็นไหมคนโบราณปริศนาเขามีเขาก็ทำเป็นรูปสิงห์อย่างวัดบึงอารามมีมีมีเอ่อเป็นรูปพระเจดีย์ เขาก็คนโบราณเขาก็จะหล่อแล้วมาถวายพระเป็นรูปสัตว์ต่างๆในในหิมพานต์ ดังนั้นตรงนี้จึงบอกว่ามันไม่ใช่ของเราแต่มันเป็นอัตลักษณ์ของพิจิตร ที่ คล้ายคลึงแต่ไม่เหมือน แต่บางคนบอกเอาแล้วอย่างนี้มันก็เป็นภาษาสุโขทัยบอกว่าใช่แต่เราไม่ได้เหน่อแบบสุโขทัย ไม่ได้เหน่อแบบสุพรรณ อ่า อย่างสุโขทัยอย่างใช้คำว่าสุโขทัย
ใช่
อ่า แต่ถ้าพวกเราไปไหนไปสุโขทัย ไวกว่า กระทัดรัดกว่าไปไหนพิจิตร ไม่เราไม่ได้เคยบอกว่าไปพิจิตรสมัยก่อน ไปไหนคนพิจิตรเคยได้ยินใช่ไหม
ครับ
อ่าทำไมต้องบอกคนพิจิตร
คนที่ไหนบางหน้า
อ่า
ไม่มีมูลด้วยนะเออ
ไม่มีมูล อย่างคนที่ไหนคนบึงลาง
อยู่ไหนอยู่บางหน้า
คนโพเล
โอเล
โอเลใช่
อ่า
อ่า นั่นก็คือ เราใช้ถามว่าภาษาถิ่นที่มันใกล้เคียงกัน มันมีความเป็นตัวมันเองนานที่สุด เท่าที่มันจะนานได้ ดังนั้นเราอ่ะไม่เคยที่จะเก็บมันไว้ มันเลยหายไปจาก วัฒนธรรมของพิจิตร เราเป็นเอกลักษณ์นะ ผมจะพูดเสมอว่าเรามีเอกลักษณ์ มีอัตลักษณ์ เรามีตัวตน จริงว่าใกล้เคียงเพราะว่าการไหลเวียนของวัฒนธรรมที่มัน ยาวนานมันก็ไหลเวียนมาถึงกัน ยังไม่ต้องอะไรเนี่ย ไปตามต่างจังหวัดนอกออกจากเขตเราไป แจงสามธรรมาสเคยได้ยินไหม ทำแจงที่อื่นไม่ค่อยเห็นนะ ก็จะมีพิจิตรเรา มีเป็นหลักก็คือมหามหานาคสี่องค์พระเทศสามหรือพระเทศหนึ่งมหานาคสี่ ก็เป็นตัวตนของเราเอง ทั้งทั้งที่จังหวัดอื่นเขาก็มีแต่ไม่ได้เหมือนเรา